อ่าอ่ามานี่มามาใส่ใส่ คืออันเนี้ยน้องไอ้ณัฐนนท์เขาให้แม่มา แล้วก็ เป็นกาแฟลาเต้ เขาเอามา เอามาขายใน ลาซาด้ากับ Shopee อันนี้เป็นของลูกชายคุณสนธิลิ้มทองกุล วันนั้นแม่ไปออกรายการนิวทอล์กแล้วก็เขาให้แม่มาตาม manager เป็น น้ำหวานดอกมะพร้าว manager น้ำหวานดอกมะพร้าว อร่อยหอมมากเลยเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย พอดีแม่กินหวานเนี่ยนี่จะใส่คุณผู้ชมดู มันอร่อยมากมันหอมหวานมาก เนี่ย หอมหวานมาก ใส่กาแฟนะอร่อยมาก นี่ อืมอร่อยมากหวานหอมอร่อย นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ดูดิ ไปสั่งซื้อเขาได้นะ ช่องนิววันไงนิวท็อก นี่ นี่นี่นี่คุณผู้ชม เมเนเจอร์เมเนเจอร์โค coconut น้ำหวานดอกมะพร้าวเมเนเจอร์ นี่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 คุณผู้ชมนี่ อร่อยมาก มันทำให้กาแฟหวานหอมขึ้นมาเลย อืม ปกติแม่ไม่กินกาแฟไงมันขมแต่อันนี้พอใส่ลงไปแล้วมันหวานหอมมาก อร่อย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู นี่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  นี่ อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก อร่อย เขาขายอยู่ในร้านชื่อร้านพอดีอยู่ตรงถนนท่าพระอาทิตย์สั่งเขาทางออนไลน์ก็ได้เนี่ย ตาม manager รู้สึกก็มีวางตามห้างด้วยนะ อร่อยมาก ทำให้กาแฟหอมหวานมาปกติแม่ไม่กินกาแฟไง แต่นี้พอใส่ลงไปแล้วมันหอมหวานอร่อยไม่ขม คือกาแฟที่น้องไอ้นัทนันให้มามันไม่หวานไง แม่ชอบกินหวานไง ผู้อำนวยการนิด้าโพลเผยโพลทุกสำนักชี้ชัชชาติเต็งหนึ่งนั่งเก้าอี้ผู้ว่ากทมแต่ก็อาจร่วงได้เพราะทักษิณ อ้าวทำไมอิงฟ้าพอมายืนกับพี่ณวัฒน์เตี้ยกว่าพี่ณวัฒน์แสดงว่าตัวจริงพี่ณวัฒน์สูงมากๆสิ คุณผู้ชมดูเดี๋ยวนี้เห็นไหม อิงฟ้ายืนกับพี่ณวัฒน์เตี้ยกว่าพี่ณวัฒน์อ่ะ ตัวเล็กนิดเดียวนะ ขอช่องทางสั่งออนไลน์ เดี๋ยวฉันดูแป๊บนึงนะ อ่ะฉันจะอินเสิร์ตตรงนี้ก็แล้วกัน อ่ะ แคปเลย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 จ้า แคปเลยจ้า แคปหรือยัง อร่อยมาก มันหวานหอม